ไม่ได้กาบ้ามานี่เลย นี่เป็นอะไรไหม มี เมื่อวานเราดูนะคะ มันแดกไปเลยเมื่อกี้มันกินข้าวไม่อิ่มข้าวเที่ยง
เดี๋ยว นะคะเอาหน้ามา ตัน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  ข้าวเหนียวมะม่วง นะคะมาเร็วมาแล้วของ
พี่นีก่อนค่ะ
นะคะไม่เอาหน้าเองเข้ามา อะไร เหรอ น้องนุ่นน้องนุ่นน้องนุ่น อ่ะโชว์ข้าวเหนียวมะม่วงหน่อยดิ เดี๋ยวปะคะเดี๋ยวให้พี่นุ่นถือของพี่นุ่น อ๋อหนูถือเหรอใช่ใช่คนละอัน
มันละลายแล้วค่ะต้องไปอีกเนาะ
คนละอัน
นี่ก็ถ่ายอยู่นั่นแหละ
ก็มีแต่ไม่ถ่าย นี่ค่ะ
ไม่กินหรอกมันอ้วน
กินไหมพี่น้อยอ่ะ
แล้วตอนแรกก่อน
ถ่ายดีแล้วแน่เลยเนี่ยพี่นุ้ยค่ะลุกแล้วอ่ะ เดี๋ยวขออีกอันนะ
ไม่กินหรอก
อันนี้ด้านนี้น้องนุ่นน้องนุ่นน้องนุ่น
ระวังอ้วนนะจะบอกให้
ฮะ
จริง
ปะคะ อันนี้ไว้เทอันนี้ไม่เอาให้เห็นหน้าพี่ไปด้วยนะคะ
อะไรอ้วนมันเป็นผลไม้ เราเป็นอ้วนมันเป็นข้าวเหนียวมะม่วงใครจะไปกินล่ะ
เราต้องเทอันนี้ด้วยไหม
มีเขียงไม้
อะไรนะพี่วา
แล้วทำไมของเราไม่มีเขียงไม้
อ๋อพี่วาไม่มีเขียง
อันนี้เป็นของพี่โอวาเหรอ
อ่ะปะคะ
ทำไมของเราไม่มีเขียงไม้
อยากได้เขียงไม้ อย่านองไหม เดี๋ยวดูข้างหลังดิดูพี่ข้างหลังดิ ดูพี่หนึ่งกับพี่ดิกาสิพี่น้อง ฮัลโหลพี่หนึ่งพี่ พี่ดิกา
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ มาก่อนแต่ยังไม่โตโล กินดิ อ่ะก็กินดิเองก็กินกับพี่
งามใส่น้ำอ้อยหนึ่ง
อ้ำมาค่ะอ้ำดิ
ใส่น้ำอ้อยหนึ่ง
อ้ำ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 
ก็ได้เพราะเป็นจืด
อ่ะใส่ปากอ้ำ
ไม่เอาอะไร
อ้ำอ้ำอ้ำ
แค่ดอกไม้ก็กินได้
อ่ะเดี๋ยวน้องอ่ะดิอ้ำอ้ำอ้ำ
ม่วงแล้วพี่
อ้ำอร่อยอร่อย ไหนไหน
วันนี้เราจะมากินมะม่วงนะคะนี่อร่อยมากเลยค่ะ มันกินได้ไม่ใช่หรอ
อร่อยไหมคะ
กินได้ โอ้พี่จะบอกอย่างนี้นะ
อร่อยไหมคะ
ว่าไม่กลมหรอกมันแบบแปลกๆนะ
มันคือดอกอะไรอ่ะ
ยังไง
อัญชัน
เออเด็กใบไม้อ่ะ
ไอ้นี่ก็คือไอติมมะม่วง
ได้นะ
นี่ดอกนี้น่าจะอร่อย
อืมได้ปะอร่อยปะ ปะข้าว
แต่
อันหน้าคันตาไปแล้ว
ตัดไม้ เอาไม้ให้เขาเลย เอามาเสิร์ฟ ค่ะจากรายการพุทธังพุทโธนะคะที่งงกันนะคะ ว่าข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยกินข้าวเหนียว
อ่ะ
ก่อนหรือว่าราดกะทิก่อนนะคะคำตอบโอวาก็คือ กินพร้อมกันเลยค่ะนี่นะคะเราก็กินมะม่วงพร้อมกับราด
อ้าม ว้าว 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 พี่บอมพูดอะไรสักหน่อย
เลิศ
<laughs> พี่บอมว่าไง
วิธีการที่ถูกต้องนะครับเป็นมา มาตั้งเชฟเป็นแล้วถูกแล้วครับวิธีนี้ ยาฮะ แล้ว
ปะคะอ้ำ
โอ๊ยนั่น